สวัสดีครับช่างโซดา แฟมิลี่มาแล้วครับ มาครับมื้อนี้ผมก็สิพาออกหน้านะครับ ไปดำนานะครับมื้อนี้เอาครับ ไปครับกีตาร์นะครับ ขี่ทึบๆไปนำ นี่นะครับครับตอนนี้มื้อนี้ก็มีโฮมไปนอนนะครับคู่มือตากแดดนาแดดแม่แมบดูกีตาร์ นะครับผมกำลังถอยรถไปไปเบิ้งกันออกทงมื้อนี้
ตกตก โอ้ย
มามาตามมาเลยครับ เดี๋ยวไปจอดนายเยี่ยมอีกรอบ มีประตูไหม นี่ครับตอนนี้ก็เดินทางไปแล้วนะครับ ไปกับกีตาร์นะครับไปกับกีตาร์กีตาร์นั่งข้างหลัง นี่คำจากหน่อยครับโอ้ส่วนสีพานหน้ากับเง่าพอดีนะครับเล็กน้อยนี่ นี่ฮะสวัสดีครับเนี่ย โอ้สวัสดีครับติเก่งเลยวะ โอ้ แน่นอนแน่นอนครับบอกหวัดดีครับยกมือหวัดดีไว้แบบนึงครับนี่บรรยากาศ โดยรอบนะครับเช้าฮอดเที่ยงนี่ไม่มีแดดนะครับ บ่ายนี่แดดนะเพราะว่ามีต้นสนบังไว้นะครับก็ดีอย่างเนืองมีต้นสนบังไว้ อาจจะไล่ตาแน่ผมก็ขออภัยนะครับเดี๋ยว นี่ครับทางกับเทพในฮอดบ้านนะครับเทไปนี่ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวผมสตาร์ทคลิปไว้ก่อนนะครับถ่าไปเบิ้งตอนใกล้ฮอดหน้านะครับไป เกิดปัญหาครับรอแล่นหลุดออกโอ้ยผมก็ถ่ายคลิปบ่ทันนะครับเนาะ ได้เอาขึ้นนะครับรอหลุดครับโอ้ยไปไปเอาไว้เลย เป็นแนวนี้ ไปไป ไปเร็วไปเนี่ยนะ ตอนหน้านะครับตามมาตามมาครับเดี๋ยวที่พาไป หน้านะครับผม เดี๋ยวลงครับฮอดหน้าแล้วครับ ฮอดหน้าแล้ว ฮอดหน้าแล้วลงครับ มา โอ
เดี๋ยวไป้เบิ่ง สิถ่ายรูปมัน
ฮะ